Local Learning Lab เว็บไซต์ที่จะพาคุณไปพบกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และศิลปวัฒนธรรมของ เจ็ด จังหวัดในภาคอีสานตอนล่าง
จุดประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อศึกษาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สอง เพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่อชุมชนให้กับนักศึกษาครูในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น สาม เพื่อเผยแพร่เว็บไซต์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง คติพจน์ของโครงการคือ สาม แอล ซึ่งมีความหมายดังนี้ แอล ที่หนึ่ง Local คือ ดำเนินการโดยนึกถึงชุมชน นักศึกษาครูลงพื้นที่ในแต่ละท้องถิ่น เพื่อหาข้อมูลและจุดเด่นในชุมชน พบปะชาวบ้านในชุมชน สอบถามความรู้ในการนำมาทำบทความ เพื่อลงในแหล่งความรู้ สาม แอล แอล ที่สอง Learning คือ ผู้ที่เข้ามาชมเว็บไซต์ได้รับความรู้ โดยที่ผู้ชมไม่ต้องเดินทางไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ในจังหวัดนั้นๆด้วยตนเอง ซึ่งจะทำให้ประหยัดเวลา และปลอดภัยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน แอล ที่สาม Lab คือ เพื่อค้นหาความรู้เกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้ และสามารถนำความรู้ไปบูรณาการในการเรียนการสอนได้ รูปแบบโครงการ เป็นการเผยแพร่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ผ่านเว็บไซต์ในรูปแบบของบทความ วิดีทัศน์
เป้าหมายเชิงปริมาณ มีจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์จำนวน ห้าสิบ คนในระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ มีจำนวนผู้ที่เข้าชมนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ จำนวน ห้า คนในระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์
เป้าหมายเชิงคุณภาพ นิสิตนักศึกษาครูในโครงการเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ได้จัดทำเว็บไซต์เผยแพร่ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นิสิตนักศึกษาครูในโครงการเพื่อพัฒนาท้องถิ่น และผู้เข้าชมเว็บไซต์ มีความรู้จากการเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์ การดำเนินการ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลและเลือกหัวข้อในการจัดทำโครงการ สอง จัดทำโครงการและนำเสนอขออนุมัติโครงการ สาม กำหนดแผนปฏิบัติงาน สี่ มอบหมายภารกิจสำหรับผู้ปฏิบัติงาน ห้า นักศึกษาครูพัฒนาท้องถิ่นลงพื้นที่เพื่อศึกษาแหล่งข้อมูลที่สำคัญ ได้แก่ ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยว และเอกลักษณ์ท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ของตนเอง หก รวบรวมข้อมูลและทำการวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่จะนำมาเผยแพร่ในเว็บไซต์ เจ็ด นำข้อมูลสารสนเทศเผยแพร่สู่เว็บไซต์ ระยะเวลาดำเนินกิจกรรม วันเริ่มต้นโครงการ สาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันสิ้นสุดโครงการ สามสิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้แก่ นักเรียน นักศึกษา ครู และบุคคลทั่วไปที่สนใจศึกษาทำความเข้าใจกับเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของแต่ละจังหวัดในภาคอีสานใต้องค์การหรือหน่วยที่เกี่ยวข้อง สถาบันผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สรุปผลดำเนินโครงการ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลผลการดำเนินโครงการ คือ แบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเข้าชมเว็บไซต์ และแบบประเมินเจตคติที่ดีต่อชุมชนและท้องถิ่นของนักศึกษาครูในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น จากนั้นนำข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถามมาทำการวิเคราะห์ ระดับความคิดเห็นของผู้ตอบแบบสอบถาม ตรวจหาค่าความถี่ของการตอบแบบสอบถามในแต่ละข้อ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลคือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต แบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเข้าชมเว็บไซต์ มีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสิ้น หกสิบสอง คน ความพึงพอใจต่อการเข้าชมเว็บไซต์ อยู่ในระดับความพึงพอใจมาก มากที่สุด โดยความพึงพอใจของผู้เข้าชมเว็บไซต์ ที่อยู่ในระดับมากที่สุดคือ เป็นสื่อในการเผยแพร่วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และเว็บไซต์สามารถเป็นแหล่งความรู้ได้ แบบประเมินเจตคติที่มีต่อชุมชนและท้องถิ่นของนักศึกษาครูในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น จำนวน สิบสี่ คน นักศึกษาครูในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น มีเจตคติที่ดีต่อชุมชนและท้องถิ่นอยู่ในระดับมากที่สุด แสดงว่านักศึกษามีเจตคติที่ดี และเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ผลการประเมินตัวชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง ผลการประเมินตามวัตถุประสงค์ คือ สามารถดำเนินโครงการโดยบรรลุความสำเร็จด้านวัตถุประสงค์ของโครงการทั้งหมด สอง ผลการประเมินตามเป้าหมาย คือ สามารถดำเนินโครงการโดยบรรลุเป้าหมายเชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพของโครงการได้ทั้งหมด